อุ๊ยขนลุกมากวันนี้ได้อยู่กับซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยเบอร์ต้นเลยนินิวท้อง
ดิฉันฟ้องหมิ่นประมาทคุณได้นะคะมาตรา306หมิ่นประมาทต่อหน้าธารกำนัลและพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
แต่คุณท้อง
คุณจะโดนและนั่นคือกฎหมายมอเตอร์ไซค์รถ
ตอนนี้คุณไม่รับงานแล้วปฏิเสธทุกงานไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้ว
จริงค่ะตอนนี้ดิฉันมีเสี่ยเลี้ยง ขำอะไรอ่ะ
สนับสนุนโดยเซรั่มล้างหน้า Snow Lotus และ Snow Lotus The Cream จากมาดามหลุยส์ สวัสดีค่ะวันนี้พูดเลยนะคะว่าตือจันบันเทิงนะคะอุ้ยขนลุกมากวันนี้ได้อยู่กับซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยเบอร์ต้นเลยเบอร์หนึ่งเบอร์แบบ 0.000001 เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณคือผู้หญิงแท้
คุณเอาความลับนี้มาบอกที่สาธารณะได้ไงคะดิฉันจะให้บริษัทฟ้องคุณนะคะเตรียมเจอกันที่ศาลพระภูมิได้เลย
มีช่วงหนึ่งที่มีข่าวว่านินิวท้อง
ดิฉันฟ้องหมิ่นประมาทคุณได้นะคะมาตรา306หมิ่นประมาทต่อหน้าธารกำนัลและพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
แต่คุณท้อง
คุณจะโดนและนั่นคือกฎหมายมอเตอร์ไซค์รถ
ในเน็ตขึ้นเลยนินิวท้องกดปั๊บขึ้นเลย
จริงค่ะ
คุณทำยังไงถึงท้อง
กัน ทำอะไรทำกิฟมั้ง
ฝนก็ยังปล่อยข่าวคุณเสพติดศัลยกรรมจนได้ฉายาว่าลาบูบูเมืองไทย
ขึ้นภาพได้เลยว่าใครหน้าเหมือนลาบูบูมากกว่ากันระหว่างดิฉันกับอีฝนลาบูบูช็อกโกแลตลาบูบูช็อกโกแลต อีฝนนะเห็นอย่างนั้นนะตัวทำศัลยกรรมเลยนะคะหน้ามีแต่อะไรนะสกัปตราน่ะ ฉีดไป 4,000 กว่ายูแล้ว
Keep character นี่คือข่าวจาก LA เขาบอกว่าคุณคริสติน่าแซ่แต้ปฏิเสธบียองเซ่และบรูโน่มาในการร่วมคอนเสิร์ตซูเปอร์โบว์ จริงหรือไม่
ใช่ค่ะ
เพราะ
ดิฉันติดร้องที่งานกาชาดราชบุรีเรียบร้อยแล้วดิฉันไม่สามารถยกเลิกได้หรอกค่ะ
ซูเปอร์โบว์นะ
แต่นี้กาชาดไงคะแต่นี้กาชาดไงคะ
คุณสนิทกับครอบครัวคาเดเชียนจริงหรือไม่
ดิฉันเป็นเพื่อนกับคริสเจนเนอร์ ดิฉันเป็นเพื่อนกับแม่เขาค่ะดิฉันเห็นอย่างนี้ดิฉัน50
รุ่นแม่
กว่าแล้วนะคะ
คิมคาเดเชียน
ค่ะรู้จักค่ะหลานสาว
หลานสาวได้ข่าวว่าคุณสอนแคนเดิลเดินแบบ
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าดิฉันก็เคยเรียนเดินแบบมาที่เกตสยามก็มีความรู้พื้นฐานบ้าง
พูดได้ใช่ไหมฮะ
พูดเถอะ
ไคลี่บอกว่าคุณแอบไปสร้างบ้านติดกับเขาที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์
เป็นการซื้อต้นไม้ค่ะเพราะว่าที่จะเอาไว้สิงอยู่
อย่าบอกว่าจะทำบ้านต้นไม้
ดิฉันสามารถสิงอยู่ได้เลยค่ะ
คุณพร้อมจะไปเป็นนางแบบอยู่ที่ปารีส
ไม่ใช่เป็นการเตรียมพร้อมค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญากับ Modeling ทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นWhy Not Melon
<laughs>
AMG
เออ
แล้วก็
แมตช์แรกคือต้องปารีสแฟชั่นวีคเท่านั้น
It's giving Madonna, Vogue, it's giving life, goals, it's
อาจจะไม่ใช่แมตช์แรกก็จริงๆเพราะเดินให้กับพวกซูเปอร์แบรนด์เป็นงานอดิเรกอยู่แล้วค่ะ
เช่น
Louis Vuitton
N
Chanel
N
Hermès
N
Roberto Cavalli
สำนักข่าวรอยเตอร์เลยนะ คุณเนี่ยซุ่มทำเพลงกับศิลปินระดับโลก
ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ที่เคยทำเพลงให้ Mariah Carey
และ spoil ได้ไหมอะคะสองคำอะสองคำ
Hola Hola บอกใบ้ละกันนี่คือจะมีการ featuring กับนักร้องในระดับ international เนี่ยค่ะประมาณ 6,300 คน 6,300 คน ตัดเป็น demo มาแล้วอะค่ะ ยาว 9 ชั่วโมงกว่า
6,300 คนมาลอง
ค่ะใช่ค่ะ
คนละท่อนๆ
ค่ะ คนละฮุกคนละฮุกเนี้ยค่ะ
คือตั้งใจว่าอยากจะเป็นตัวละครเป็นไวโอเลตในแบบ ROV แต่จริงๆแล้วออกมาเป็นเหมือนแบบจินตลาคอสเพลย์
เรื่องของทรงผมที่มันเป็นไทย culture วัฒนธรรมใช่ไหมคะ
ไทย culture
ค่ะวัฒนธรรมไทยเลย
คุณเป็นแฟนคลับของคุณจินตลา
ใช่ค่ะ วิงวอนเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอล move on
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
excellent excellent คุณแอบต่อยกับคุณเอิร์กแย่งน้อง
Thank you
QP
ใครกล้าต่อยกับเอิร์กอะคะ ถ้าเรื่องลงไม้ลงมือไม่กล้าค่ะ
แต่คุณเอิร์กกล้าไหม
กล้าสิ ตกมันปะเขาเรียก ตกมันปะเขาเรียก
ทีมงานนะบอกมาว่าคุณทะเลาะกับโปรดิวเซอร์ใหญ่ บทที่ให้คุณพูดเยอะเล่นเยอะจนคุณต้องเหวี่ยงกองจนกองพัก
ถ้าทะเลาะมีค่ะ แต่ถ้าเรื่องการแสดงหรือว่าหน้าที่บทบาทหน้าที่การทำงานเนี่ยดิฉันค่อนข้างที่จะเป็น professional มาก
แต่วันนั้นคุณฝนให้คุณมีบทอยู่ 184 หน้า
3 แผ่น A4 3 แผ่น A4 คุณโกรธไหมล่ะ บทพ่อบทแม่ ยาวกันเล่นเองนี่
บทไหนที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเล่นมากที่สุด
น่าจะเป็น love scene ล่ะค่ะ
แต่ก็มีคน บอกมา
love scene เร่าร้อนรุนแรง
เล่าร้อน
ค่ะ แล้วก็รุนแรง คือดิฉันอยากจะคืนกำไรให้กับคนดูอะค่ะ เพราะว่าคือทุกครั้งที่ดิฉันสลัดเสื้อผ้าออกเนี่ย
พูดนี้โมโหมากเลยนะคะ
คืออันนี้ที่หลายคนพูดค่อนข้างจะเซ็กซี่ค่อนข้างจะเซ็กซี่
ตอนนี้คุณไม่รับงานแล้วปฏิเสธทุกงานไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้ว
จริงค่ะ
เพราะ
ตอนนี้ดิฉันมีเสี่ยเลี้ยง ขำอะไรอ่ะ ออกจากวงการได้ไหมมาอยู่กับป่าเดี๋ยวป่าให้เดือนละ 4,000
วงในมาอีก
ค่ะ
การที่คุณปฏิเสธไม่รับงานเนี่ยเพราะว่า เธอดูอ๋อนี่ไงมาละนี่ตีกับผู้จัดการเรื่องรับงาน
จริงค่ะพวกเราสองคนเนี่ยชอบ ตีไก่ตีไก่ ก็จะหิ้วกันไปคนละตัว
แล้วผู้จัดการคุณรับงานเยอะเกินไปจนทำให้คุณไม่มีเวลาจริงหรือไม่
จริงครึ่งไม่จริงครึ่งค่ะดิฉันก็รับเองด้วยไว้ก่อนแล้ว สดแน่นไปหมด
แฟนมีตล่าสุดเนี่ย คุณช่วย recap หน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละโชว์แต่ละโชว์เป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างเละ โดยเฉพาะโชว์ของคุณ
เขียนว่าอีตือหมดเวลาแล้วเขียนว่าอีตือหมดเวลาแล้วแหละ
เพราะคนจับโป๊ะได้ว่าเราลิปซิง
ใช่ค่ะดิฉันอับอายมากเลยค่ะที่คุณรับเพลงผิดไปหมดเลย
ตอนสองเพลงแรกที่คุณร้องเดี่ยว
ค่ะไม่ดีเลยค่ะ
คุณฝนถึงขั้นของขึ้นเลยคุณนิวโฮเวทีไม่ได้นิวไม่มีความมั่นใจเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ
ดิฉันไม่ได้ยินค่ะดิฉันไม่ได้ยินค่ะ ดิฉันไม่ได้ใส่เอีย
คุณร้องเพลงหนุ่มบาวสาวปานอันนั้นโชว์ดีมากเลยนะคะ
ทุเรศ
และโชว์ต่อไปอะฮะที่มีคุณบุญรอดคุณภูเขาคุณปิงปอง
ดิฉันก็เละๆอะค่ะคอนเสิร์ต
ทำให้เราขาดทุนไหมคะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่ามันก็คือเป็นการที่ สร้างความ
ไม่เฉพาะ
สันทนาการ
โชว์ปิงปอง
ถ้าเอาจริงๆแล้วก็ทุเรศหมดทุเรศหมด
แล้วโช
ยังกล้ามาโชว์อีกเนาะอย่างเงี้ยค่ะ
ว์คุณเอิร์กล่ะฮะการฟาดฟันกับคุณบนเวทีเพื่อจะเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ฉันไม่ให้เขาไปหรอก อุ๊ยอย่านะ อันนี้สามีฉันนะฉันมั่นกับเขาแล้ว ฉันไม่ให้เขาต้องอยู่กับฉัน ไม่ได้ ไม่ได้ เอามา
คือดิฉันมองว่าเหมือนเขาพยายามที่จะเซ็กซี่
โชว์คุณปูเป้กับคุณน้ำเพชรนะคะ
จริงๆไม่อยากให้ร้องหงฟ้าด้วยซ้ำ
ทำไมฮะ
อยากให้ร้องเหินฟ้า
แล้วสุดท้าย after party นี่คือได้ข่าวว่าแบบว่ามันยังไงฮะ
เละเหมือนเดิม
<laughs> คุณไม่พอใจกับแฟนมีตครั้งนี้เลยเหรอ
โอ้ยพอสิคะคำว่าเละนี่คือดิฉันชอบค่ะดิฉันเป็นคนเละเละเทะๆอยู่แล้ว
อนาคตของคริสติน่าแซ่แต้ในวงการบันเทิง step ต่อไปคุณวางตัวยังไงบ้างพูดเลยค่ะ
เป็นขาลงแล้วค่ะ
ยังไงคะขาลงไงคะ
ก็ขาลงแล้วก็ดูแฟรนไชส์บะหมี่เกี๊ยวหรืออะไรไว้แล้วบ้าง
ยอมรับแล้วว่าคุณมาถึงจุดสูงสุดของชีวิตนักแสดง
อ๋อจริงๆไปได้อีกค่ะแต่ขี้เกียจไป
คุณอยากให้โลกจำคุณว่าอย่างไร
ดาวเซ็กซี่ดาวเซ็กซี่
วันนี้เราก็จบกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่กับตือจันบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว เรานะคะต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะเราดื่มน้ำนะคะวันละ16ลิตรนะคะแล้วก็นอนวันละ8แก้วนอนวันละ8แก้วนอนวันละ8แก้วค่ะ
สนับสนุนโดยเซรั่มล้างหน้า Snow Lotus และ Snow Lotus The Cream จากมาดามหลุยส์